เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม่โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบอยครับและนี่คือเกษตรศาสตร์นําไทยครับเรามีนัดกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับคุณผู้ชมครับเงาะที่เราทานอยู่กันทุกวันนี้ทราบไหมครับว่าเขาสามารถนำเมล็ดเงาะเหล่านั้นมาสกัดเป็นไขมันและนำไขมันเหล่านั้นล่ะครับคุณผู้ชมครับมาสร้างประโยชน์มากมายมหาศาลทีเดียวครับอยากจะรู้ไหมครับว่าประโยชน์เหล่านั้นมีอะไรบ้างและนักวิจัยของเรานั้นจะมีวิธีการสกัดออกมาอย่างไรตามบอยมาที่นี่ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ เจอเลยครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราพบตัวแล้วครับผมท่านดร.อุทัยกลิ่นเกษรฮะ อาจารย์ที่ผมบอกว่าเขาได้นำในเรื่องของเมล็ดเงาะครับมาสกัดเป็นไขมันซึ่งหลายๆคนบอกนะว่าปกติเงาะทานทั่วไปทานเนื้อแต่ว่าเวลาคายเมล็ดทิ้งไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขี้เกียจเก็บมาปลูกคุณผู้ชมฮะแล้วคิดดูถ้าเกิดปีหนึ่งเนี่ยคนทานเงาะแล้วก็เยอะมากๆเมล็ดเงาะก็ต้องเยอะตามไปด้วยฮะผมถามนิดนึงครับว่าแบบนี้อาจารย์ได้เห็นอะไรในตัวของเมล็ดเงาะครับถึงได้นำมาสกัดเป็นไขมันฮะ
ค่ะก็คืออย่างตะกี้ที่คุณบอยได้พูดนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยเราทานเนื้อแล้วก็เมล็ดก็ทิ้งนะนอกจากเนื้อสดที่เราทานแล้วเนี่ยค่ะในระดับอุตสาหกรรมนะคะก็มีการนำเงาะเนี่ยค่ะไปผลิตเป็น
ครับ ครับ
เงาะกระป๋องใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผม
แล้วตัวเมล็ดที่เหลือนะคะเป็นของเหลือทิ้งเนี่ยค่ะ
ฮะ ครับ
ปีนึงเนี่ยมีเกือบ 40,000 ตัน
แสดงว่า 40,000 ตันนี่คือมาจากโรงงานไหมฮะ
นะคะ จากโรงงานค่ะ
จากเฉพาะโรงงานอย่างเดียวยังไม่รวมกับคนทั้งประเทศรับประทานกันเอง
ค่ะคือผลผลิตเงาะของไทยเนี่ยค่ะต่อปีเนี่ยประมาณ700,000
ครับ
ตัน
ครับผมคือเป็นผลไม้ของคนไทย
นะคะ ค่ะ
ปลูกกันในนี้ก็เยอะแน่นอน
ใช่ค่ะทีนี้เมล็ดเนี่ยค่ะที่เป็นของเหลือทิ้งจากโรงงานเงาะกระป๋องเนี่ยค่ะยังไม่มีการนำไปใช้ประโยชน์
นะฮะ ครับ อ๋อปกติโรงงานทั่วไป
นะคะ
เอาเนื้อไปใช้แต่ว่าเมล็ดทิ้งไปเลยเหรอฮะ
ทิ้งใช่ค่ะเป็นของเหลือทิ้งไปเลยนะคะแล้วก็จากการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเนี่ยก็เพราะว่าในเมล็ดเงาะเนี่ยค่ะมีองค์ประกอบของไขมันเนี่ยค่ะอยู่ค่อนข้างสูงนะคะก็คือบางสายพันธุ์นี่มีสูงถึงเกือบ
โอ้ ครับ อืม ครับผม
40% นะคะตรงนั้น
อืมครับ
ซึ่งก็เห็นว่า น่าจะมีความเป็นไปได้นะคะที่จะนำเม็ดเงาะเนี่ยค่ะมาผลิตมาสกัดไขมันเพื่อการใช้ประโยชน์ต่อไป
ครับ ครับ
ค่ะ
แบบนี้จุดเริ่มต้นของโครงการพอรู้ว่ามีประโยชน์แบบนี้ปุ๊บเริ่มยังไงต่อฮะ
ค่ะก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยค่ะเนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะอย่างที่เราทราบว่าประชากรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ความต้องการในการใช้น้ำมันโดยเฉพาะน้ำมันพืชเนี่ยค่ะ
โอ
มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น
้ ถูกต้องฮะและปัจจุบันนี้แพงมากใช่ไหมฮะเริ่มขาดตลาดครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ประกอบกับนะคะมีการนำเอาน้ำมันพืชที่ใช้บริโภคเนี่ยค่ะอย่างน้ำมันปาล์มเนี่ยค่ะ
ฮะ อ่าครับ
ไปผลิตเป็นพลังงานทดแทนใช่ไหมคะเป็นไบโอดีเซลก็ยิ่งทำให้ผลผลิตตรงนี้เนี่ย
อืมครับผม ฮะ
ลดน้อยลงแล้วก็อาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการ
ครับ อืม
ใช้ในอนาคตได้
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าอย่างเงี้ยเราถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องหาแหล่งน้ำมันแหล่งไขมันแหล่งใหม่เพื่อที่จะมา
อ๋อ
ทดแทนตรงนี้
ครับ
นะคะแล้วก็จากที่ได้กล่าวถึงองค์ประกอบของเม็ดเงาะนะคะเมล็ดเงาะเบื้องต้นว่ามีไขมันอยู่สูงเนี่ยค่ะก็เลยมีความคิดที่จะนำเมล็ดเงาะเนี่ยค่ะมาสกัดไขมันแล้วก็ศึกษาไขมันที่ได้จากเมล็ดเงาะเพื่อที่จะ
อืม
ปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ใช้ประโยชน์ต่อไปทั้งในด้านของอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็อุตสาหกรรมที่ไม่ใช่อาหาร
อ๋อครับ
นะคะก็เลยได้มีการคิดค้นโครงการวิจัยนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้เขียนเสนอขอรับทุนจากสำนักวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนทุนตรงนี้แล้วก็ได้ทำวิจัยเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ ไม่แน่คุณผู้ชมฮะอนาคตเราอาจจะได้เห็นเป็นแบบว่าน้ำมันพืชหรือเป็นน้ำมันดีเซลต่างๆสกัดมาจาก ไขมันของเจ้าเมล็ดเงาะก็ได้นะฮะแต่คราวนี้นอกจากเมล็ดเงาะ เมล็ดพืชชนิดอื่นมะม่วงหลายๆอย่างทำได้ไหมฮะ
โดยทั่วไปนะคะเมล็ดของพืชเนี่ยค่ะจะมีการสะสมไขมันเพื่อเป็นแหล่งของพลังงานสำหรับการงอกของต้นอ่อนนะคะซึ่งจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชนะคะ
ครับ อืม ครับผม
จากที่มีการศึกษาวิจัยนะนอกเหนือจากไขมันเมล็ดเงาะแล้วเนี่ยเมล็ดมะม่วงอย่างที่คุณบอยได้พูดถึงนะก็มีไขมันเหมือนกันค่ะ
ครับ
หรืออาจจะเป็น
อ๋อ
เมล็ดสวรสนะคะหรือแม้กระทั่งเมล็ดถั่วพูนะคะก็มีการศึกษาวิจัยว่ามีไขมันเป็นองค์ประกอบอยู่นะคะแต่ว่า
ครับผม ครับผม
อาจจะยังไม่มีการผลิตหรือสกัดในระดับอุตสาหกรรม
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้อาจารย์จะทำผลงานวิจัยประมาณไหนฮะที่เราจะคิดค้นกันตรงนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นการสาธิตนะคะขั้นตอนในการสกัดซึ่งตัวเครื่องสกัดที่ใช้เนี่ยจะเป็นในระดับปฏิบัติการนะคะ
ครับ อืม
อาจจะมี แตกต่างนะคะจากระดับโรงงานหรืออุตสาหกรรมบ้างแต่ว่าโดยหลักการของการสกัดตัวไขมันจาก
ครับ
วัตถุดิบพืชเนี่ย
ครับ
โดยใช้ตัวทำละลายก็จะใช้หลักการเดียวกันก็คือว่าใช้ตัวทำละลาย
อ๋อ ครับ
อินทรีย์ค่ะที่สามารถละลายได้ละลายน้ำมันได้ค่ะไปละลายหรือไปสกัดน้ำมันออกมาจากตัววัตถุดิบ
อืม ครับผม
ค่ะ
คือตอนนี้ในขั้นตอนของการวิจัยยังไม่ได้ก้าวไกลไปถึงตรงที่แบบว่าต้องนำมาเป็นไขมันแบบว่าเป็นน้ำมันพืชแล้วอันนั้นคืออย่างที่อันนั้นก็อนาคต
ค่ะ ใช่ค่ะคือณตอนนี้เป็นเริ่มต้นนะคะในการสกัด
ใช่ไหมฮะ อืมครับ
ตัวไขมันออกมานะคะโดยการศึกษางานวิจัยที่ทำคือศึกษา
ครับผม
สภาวะที่เหมาะสมที่จะสามารถสกัดน้ำมันออกมาให้ได้มากที่สุดโดยการช่วยตัวทำละลาย
ครับ อืม ครับผม
นะคะ แล้วเอาตัวน้ำมันที่ได้เนี่ยค่ะซึ่งยังเป็นน้ำมันดิบอยู่นะคะยังไม่ได้ไปผ่านการกลั่นทำให้บริสุทธิ์นะคะไปเอาน้ำมันดิบเนี่ยค่ะมาศึกษาคุณสมบัติทางเคมีและทางกายภาพนะคะอย่างเช่นในเรื่องขององค์ประกอบของกรดไขมันนะคะว่าน้ำไขมันเงาะเมล็ดเงาะเนี่ยค่ะประกอบด้วยกรดไขมันอะไรบ้างนะคะเป็น
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับผม
กรดไขมันที่ดีหรือไม่ดีอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวอย่างไรรวมถึงคุณสมบัติทางเคมีอื่นๆนะคะอย่างเช่นในเรื่องของค่าไอโอดีนนะคะซึ่งเป็นค่าที่บอกถึงระดับความไม่อิ่มตัวนะคะถ้าค่านี้สูงแสดงว่าน้ำมันเนี่ยมีความไม่อิ่มตัวสูงก็เราอาจจะถือได้ว่าเป็นน้ำมันที่ดี
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็ในเรื่องของค่าจุดหลอมเหลวนะคะว่าตัวน้ำมันไขมันเงาะเนี่ยค่ะมีจุดหลอมเหลวสูงหรือต่ำอย่างไรซึ่งค่าจุดหลอมเหลวเนี่ยค่ะมีความสำคัญในการที่จะเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ
ครับ
อย่างในเรื่องของการละลายนะคะว่าใช้ในผลิตภัณฑ์ที่ละลายแล้วไม่ให้เนื้อสัมผัสที่ไม่ต้องการ นะคะตรงนี้ค่ะ
อืมครับผม วันนี้เดี๋ยวขออนุญาต อุปกรณ์พร้อมใช่ไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วใช่ไหมครับอยากจะขอดูวิธีการทำคุณผู้ชมมาทุกกระบวนการวันนี้ต้องบอกว่าเป็นในเชิงของการวิจัย
พร้อมค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ดูแปลกตาไปแต่ว่าเราจะอธิบายแบบง่ายๆนะฮะ คราวนี้อันดับแรกคุณผู้ชมฮะก่อนจะไปถึงท่านนู้นอันนี้คือเป็นเมล็ดเงาะ
ค่ะเมล็ดเงาะหลังจากที่เราได้มาจากโรงงานนะคะ
ครับ
อาจจะมีเนื้อนะคะเนื้อเงาะหรืออะไรติดมาบ้างหลังนี่คือเป็นเมล็ดเงาะที่หลังจากทำความสะอาดแล้วนะคะ
อืม อ๋อครับ
เราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้
อ๋อพอเราต้องมาทำการตากแห้งหรืออะไรด้วยไหมฮะหรือ
นะคะ ใช่ค่ะ อาจจะมีการไปอบลดความชื้นหรือว่าเราอาจจะทำการอบแห้งหลังจากที่เราเอาเปลือกออกแล้วก็ได้
อ๋อ ครับเพราะผมสังเกตผมเขย่าตรงนี้รู้สึกว่าจะแบบว่าตรงเปลือกของเขากับผลด้านในมันร่อนออกมาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มมีเขย่า
ถ้าเราเก็บไว้นะคะมันก็จะร่อนออกจากกัน
ครับผม พอเราได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ทำไงต่อครับ
แล้วก็ไป ทำการแกะเอาเปลือกออกค่ะ
อ๋อกระเทาะเปลือกเหรอฮะ
กระเทาะเปลือกออกนะคะเราก็จะได้เป็นตัวเนื้อใน
อ๋อ อุ้ยนี่คุณผู้ชมฮะนี่อ๋อนี่วันนี้บอกผมว่าเปลือกมันร่อนออกมาเป็นแบบนี้
เมล็ด ใช่ค่ะ
อ๋อลอกออกมาแบบนี้ก่อนเลยได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ จนกระทั่งมาเป็นลักษณะแบบนี้คือลอกออกมาก่อนให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่
ค่ะ
ตรงนี้
ก็จะได้เป็นเนื้อเนี่ยเราเรียกจะเป็นเนื้อในเมล็ด
ตอนนี้เนื้อในเมล็ด
ค่ะ
ครับผมตรงนี้
ค่ะ
ครับยังไงต่อฮะ
หลังจากนั้นเราก็ไปทำการบดลดขนาด แล้วก็อบแห้ง
เอาอบแบบนี้ไม่ได้เลยฮะอาจารย์ครับ
ค่ะ ถ้าเราไปอบแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันยังเป็นชิ้นใหญ่อยู่อาจจะต้องใช้เวลานานแล้วก็ลักษณะที่มันยังเป็นเมล็ดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮะ
เวลาที่เราไปอบเนี่ยมันก็ต้องใช้ อุณหภูมิค่อนข้างสูงแล้วก็ เวลาค่อนข้างนาน
อ๋อ
ค่ะก็ไปบดก่อน
ครับผม
แล้วก็มาอบแห้งซึ่งการบดแล้วก็การอบแห้งเนี่ยก็จะมีประโยชน์นะคะ ในขั้นตอนของการสกัดด้วย
ครับผม
เพราะว่าถ้าเราเอาตัว ชิ้นวัตถุดิบที่เป็นขนาดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะไปสกัดเนี่ยประสิทธิภาพในการสกัดก็จะต่ำเพราะว่าตัวทำละลายจะแทรกซึมเข้าไปได้ยาก
ฮะ อ๋อแสดงว่า ครับ ส่งผลตั้งแต่กระบวนการแรกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ แล้วก็การลดความชื้นอบไล่ความชื้นเนี่ยก็คือว่า อย่างที่ตะกี้ที่พูดไปว่าตัวทำละลายที่เราใช้เนี่ยจะเป็นตัวทำละลายอินทรีย์ที่ชอบไขมัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ถูกกับน้ำเพราะฉะนั้นถ้าตัวอย่างเรามีน้ำเยอะเนี่ยก็จะเป็นตัวขัดขวาง
ครับ อ๋อ
ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการสกัดก็จะต่ำเช่นกัน
อ๋อครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะหลังจากที่เราได้เป็นเสร็จแบบนี้ครับบดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนี่เป็นกระบวนการไหนต่อครับ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปสกัด นะคะโดยการที่ใช้ตัวนี้นะคะเป็นวัตถุดิบนะคะแล้วเราก็จะนำมานะคะใส่ในตัว
อ่ะ ครับ อ่า
หลอดสกัดนะคะซึ่ง ในขั้นตอนนี้นะคะอาจจะต้องมีการชั่ง
ครับอาจารย์ครับ อ๋อต้องมีการชั่งด้วยนะฮะ
คือ ถ้าเป็นการวิเคราะห์นะคะ เทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ใช้ในการวิเคราะห์นะคะเป็น analysis เทคนิคเราเรียกว่าเป็น Soxhlet นะคะเป็นการใช้เครื่อง Soxhlet ก็จะต้องทราบน้ำหนักที่แน่นอนของตัววัตถุดิบเริ่มต้นเพื่อที่จะเป็นการหาว่าปริมาณไขมันในวัตถุดิบนี้เท่าไหร่แต่เราเอามาประยุกต์นะคะสำหรับงานวิจัยนี้ก็คือเอามาประยุกต์ใช้ในการที่จะสกัดหาปริมาณ
อ๋อ ครับ ครับผม
เอาน้ำมันออกมานะคะก็คือชั่งตัวอย่างเมล็ดเงาะที่เป็น
เมล็ดก็แบบนี้
ที่อบแห้งแล้วก็บดแล้วเนี่ยนะคะใส่ในกระดาษกรองแล้วก็
ครับ
ลักษณะ นะคะก็จะมีการพับกระดาษกรองนิดนึงนะคะ มีสมมุติว่ามี ตัววัตถุดิบอยู่
ครับผมอ๋อใส่มา
นะคะแล้วเราก็จะมีการพับนะคะกระดาษกรอง
ครับ
นะคะ ก็คือเพื่อที่จะไม่ให้ตัววัตถุดิบเนี่ยค่ะมันหลุดนะคะหลุดออกมาจากตัวกระดาษกรองแล้วก็อาจจะไป
อ๋อ
ถ้าเราไม่ใส่ตัววัตถุดิบในกระดาษกรองเนี่ยค่ะตัววัตถุดิบซึ่งมีขนาดค่อนข้างเล็กมันก็อาจจะไปอุดนะคะอุดตันตัวหลอดสกัดได้
ครับ อ๋อครับคือหลอดตัวนี้มันสามารถระบายออกมาได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันจะมีรูพรุนนะคะ
แทรกซึมออกมาได้โอ้ครับผม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตัววัตถุดิบที่อยู่ในกระดาษกรองเนี่ย
ครับ
ใน ตัวหลอดทดลองตัวหลอดสกัดนี้เราเรียกว่าเป็นทิมเปิลนะคะหลังจากนั้นก็ใส่ใน
ครับ
หลอดสกัด ทีหนึ่งนะคะ
อ๋อ
สำหรับตัวทำละลายนะคะเราจะนะคะจะตวงตัวทำละลายประมาณ 150 ml นะคะใส่ในขวด ก้นกลมขวดลักษณะอย่างนี้
ครับอย่างตัวทำละลายเราใช้เป็นตัวอะไรฮะ
เป็นสารละลายเฮกเซนค่ะ
เฮกเซนตัวนี้นี่ใช้เหมือนกันกับในโรงงานทั่วๆไปไหม
ค่ะโดยทั่วไปแล้วโรงงานสกัดน้ำมันที่ใช้ตัวทำละลายเนี่ยก็จะใช้เฮกเซน
ครับ
นะคะเป็นตัวทำละลายหลักแต่ว่าในการสำหรับการวิเคราะห์เนี่ยค่ะเราอาจจะใช้ตัวทำละลายอื่นได้เช่นกันอย่างเช่นตัวปิโตรเลียมอีเทอร์นะก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ ครับ อืม ครับผม
ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะประกอบนะคะประกอบตัวหลอดสกัดกับตัวขวดก้นกลมที่มีตัวทำละลายอยู่
อ่า อ๋อครับผม
นะคะแล้วก็ไปต่อกับชุดสกัด
ชุดนี้ทั้งชุดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะซึ่งจะมีตัวเตาให้ความร้อนอยู่ด้วย
อันนี้คือเตาให้ความร้อนนี่คือแผงนี้ด้านล่างทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยนะคะคือปกติเนี่ยจะมีอยู่6เตานะคะแต่นี่คือเรา
ครับ
วันนี้เราสาธิตให้ดู3เตานะคะ เราก็จะประกอบอย่างนี้โดย นำขวดก้นกลมนะคะใส่ลงไปในเตาให้ความร้อนแล้วก็ต่อหลอดสกัดกับตัวคอนเดนเซอร์นะคะก็คือชุดที่ควบแน่นนะคะ
ครับ อืม ครับ
เมื่อเราให้ความร้อนนะคะตัวสารละลายเนี่ยก็จะระเหยกลายเป็นไอ นะคะ ไอของสารละลายเมื่อมาโดนความเย็นนะคะก็จะควบแน่นเป็นหยดนะคะ
อ๋อตรงนี้คือจะเป็นความเย็นทั้งหมดเลยเหรอฮะอาจารย์ครับ
ค่ะตรงนี้เราใช้น้ำค่ะเป็นน้ำหล่อเย็น
อ๋อใช้น้ำ อ๋อสัมผัสได้ไหมฮะ
นะคะ สัมผัสได้ค่ะเป็นตัวน้ำค่ะ
เออเย็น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 
เป็นน้ำที่อุณหภูมิประมาณ10องศา
ครับผม
นะคะ แล้วตัวทำละลายเนี่ยก็จะมีการ ควบแน่นนะคะหยดลงเป็นของเหลวนะคะไหลผ่านตัวหลอดสกัดตัวนี้
อืม ครับ
นะคะมันก็จะละลายเอาน้ำมันออกมา
อ๋อ
นะคะ ก็ ทำการสกัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
เวลาที่ใช้เนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณของ น้ำมันที่อยู่ในตัวทำละลาย
ปกติทั่วไป
น้ำมันที่อยู่ในวัตถุดิบค่ะ
ปกติทั่วไปนานไหมครับ
ปกติทั่วไปถ้าตาม วิธีมาตรฐานก็จะประมาณ 5-6 ชั่วโมง
อ๋อคือทิ้งไว้แบบนี้เลย5-6 ชั่วโมงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วส่วนไหนเราจะได้น้ำมันมาส่วนตรงไหนฮะ
น้ำมันนะคะตัวทำละลายก็จะละลายน้ำมันออกมาแล้วก็จะมาละลายผสมกันอยู่ในขวดก้นกลมนี้ค่ะ
ครับ อ๋อผสมอยู่ในตัวทำละลายตรงนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พอหลังจาก ครบกำหนดเวลาแล้วนะคะเราก็เอาตัวทำละลายที่มีน้ำมันผสมอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ อ่าครับ
ไปทำการกลั่นนะคะกลั่นแยก
อ๋อใช่ต้องกลั่นแยกออกมาอีกทีหนึ่งเพราะมันรวมกันตอนแรกอะนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือกลั่นแยกเอาตัวทำละลายออกจากตัวไขมัน
ครับ
นะคะแล้วเราก็จะได้ตัวไขมันออกมาส่วนตัวทำละลายที่เรากลั่นแยกออกมาได้เนี่ยเราก็สามารถจะเอากลับมาใช้ได้อีก
อืม
นะคะตรงนั้นอาจจะมีการสูญเสียไปบ้างแต่ว่าก็ ไม่เยอะ
ครับผม
นะคะตรงนั้นค่ะ
อันนี้ครับ
ซึ่งในขั้นตอนของการ กลั่นแยกตัวทำละลายนะคะในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะใช้การกลั่นลำดับส่วนนะคะแยกออกไปแต่ในระดับในระดับปฏิบัติการเนี่ยค่ะเราจะมีตัว
อืม ครับ
นะคะ
อ๋อด้านหลังของผมตรงนี้อ๋อฮะ
ตัวกลั่นตัวนี้ใช่ค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะก็คือมีการให้ความร้อนในอ่างน้ำนะคะจะมีอ่างน้ำร้อนแล้วก็ตัวทำละลายที่อยู่ในขวด
ครับ
นะคะ ลักษณะนะคะสมมติว่าจะมีตัวทำละลายนะก็คือตัวทำละลายที่มีน้ำมัน
โอ้โห คือได้จากตัวนี้มาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มาใส่ขวดนี้แล้วเราก็จะนะคะจะต่อกับตัวนี้นะคะ
เอามาใส่ในนี้ ครับ
โดยที่ให้ก้อนของขวดก้อนกลมเนี่ยค่ะจุ่มลงในน้ำร้อน
อ๋อ
นะคะแล้วเราก็มีการใช้ตัวความดันช่วยก็คือลดความดันเพื่อจะให้อุณหภูมิที่ใช้เนี่ยไม่สูงมากนักในการที่จะ
ครับ
ระเหยตัวทำละลาย
ครับผม
ค่ะก็หลักการก็เช่นเดียวกันค่ะตัวทำละลายเมื่อโดนความร้อนก็จะระเหยกลายเป็นไอนะคะแล้วก็จะมีส่วนของควบแน่นนะคะตรงนี้ก็จะควบแน่นกลายเป็นของเหลว
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วเราก็จะมีตัวขวดรับ ตัวทำละลายตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเอากลับไปใช้ได้อีก
อ๋อครับ อืม
นะคะส่วนตรงนี้ก็จะเหลือแค่น้ำมัน
อ๋อสรุปแยกกันแล้วน้ำมันอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะก็จะแยกใช่ค่ะ
ส่วนตัวทำอะไรที่เมื่อผสมกันเมื่อสักครู่นี้เลยขึ้นมาปั๊บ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 ไหลลงมาเป็นตรงนี้
ใช่ค่ะเป็นของเหลว
อ๋อครับผม
นะเราก็จะได้ตัวน้ำมัน
ครับ
นะคะซึ่งตัวไขมันเงาะนะคะ
ครับ
ถ้าเราให้ความร้อนนะคะที่อุณหภูมิประมาณ 45-50 องศานะคะก็จะมีลักษณะเป็นของเหลวสีเหลืองคล้ายๆกับน้ำมันพืชทั่วๆไป
ครับผม
นะแต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้ให้เย็นนะที่อุณหภูมิห้องนะคะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะคุณบอย
อ้าวเริ่มเปลี่ยนสี
แล้วก็จะเป็นไขมันแข็งสีขาวที่อุณหภูมิห้อง
ครับ แต่ตอนแรกเข้ามาเป็นเหลืองๆอยู่
ใช่ค่ะ
ยังเป็นของเหลวอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อพอทิ้งไว้นานๆเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าจุดล้มเหลวของไขมันเงาะนี่ค่ะจะค่อนข้างสูงก็คือจะสูงกว่าอุณหภูมิห้อง
ครับ อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องมันก็จะเป็นของแข็งต้องให้ความร้อนให้สูงกว่าอุณหภูมิห้องถึงจะ
อ๋อ
ล้มเหลวกลายเป็น
ครับผม
น้ำมัน
ฮะ
ค่ะ
พอได้แบบนี้ส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรกันนะครับอาจารย์ฮะ
พอได้อย่างนี้ลักษณะที่เราได้นี่คือเป็นหลังจากสกัดก็เรียกว่าเป็นน้ำมันดิบ
ครับ
นะคะถ้าจะใช้เพื่อการบริโภค
อืม
นะคะเราจะต้องไปผ่านกระบวนการที่เรียกว่า refining ก็คือการทำให้น้ำมันบริสุทธิ์ซึ่งอาจจะมีขั้นตอนของการ
ครับ
กำจัดพวกสารเหนียวนะคะกำจัดกรดไขมันอิสระ
อืม ครับ
แล้วก็ฟอกสีให้สีอ่อนลงแล้วก็กำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
ครับ
นะคะก็จะได้ไขมันได้น้ำมันที่มีคุณภาพเหมาะกับการบริโภค
อ๋อแยกไปเป็นบริโภคก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นทำอะไรได้อีกไหมอาจารย์นอกจากฝ่ายบริโภคแล้วอะฮะ
ถ้า ก็จะมีน้ำมันนะคะ บางชนิดที่ก็เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมนะอย่างถ้าเป็นไขมันเงาะอย่างเงี้ยค่ะที่เป็น
ครับ
ไขมันแข็งนะคะก็อาจจะมีการเอาไปใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางทั่วไปที่ใช้กันอยู่
ค่ะเป็น ใช่ค่ะเป็นตัวรักษาความชุ่มชื้น นะคะตรงนั้นได้หรือว่าไปใช้ในการทำสบู่
อ๋อครับผม ฮะ
นะคะแล้วก็อาจจะเป็นเทียนไข
ครับ
นะคะนี่สำหรับการนำไปใช้ประโยชน์ที่ไม่ใช่อาหาร ค่ะ
อ๋อครับเมื่อสักครู่นี้เห็นอาจารย์บอกจะทำเป็นเนยโกโก้ได้ด้วยเหรอฮะตรงนั้นใช่ไหมฮะ
จากการศึกษานะคะจากการศึกษาสมบัติของไขมันเงาะที่ได้จากการสกัดนี้นะคะเราพบว่าใน
ครับ
ไขมันเงาะเนี่ยค่ะมีสมบัติ ใกล้เคียงกับเนยโกโก้นะโดยเฉพาะในเรื่องของการ
อ๋อ
pattern ของการหลอมเหลว
ครับผม
นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผ่านกระบวนการนะคะ
ครับ
ผ่านเทคโนโลยีการผลิตที่เหมาะสมเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็สามารถที่จะนำไปใช้ทดแทนเนยโกโก้นะซึ่งเนยโกโก้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมทำช็อกโกแลต
ครับผม
ซึ่งค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะคะที่ถ้าเกิดเราสามารถจะประยุกต์ตัวไขมันเมล็ดเงาะนี้ทดแทนเนยโกโก้ได้ก็จะช่วยลดต้นทุนตรงนี้ได้
ฮะ ครับผม
นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในเรื่องของการใช้ไขมันเมล็ดเงาะสำหรับการบริโภคนะหรืออุตสาหกรรมอาหารเนี่ย นอกเหนือจากเทคโนโลยีการผลิตนะคะ ในเรื่องของข้อมูลด้านความปลอดภัยนะคะในเรื่องของ
ครับ
safety เราอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีรายงานก่อนหน้านี้นะคะว่าไขมันที่สกัดได้จากเมล็ดเงาะเนี่ยเป็นไขมันที่บริโภคได้
อืม
นะคะแต่ก็มีบางรายงานเหมือนกันที่เขาออกมาแย้งว่าไขมันเมล็ดเงาะเนี่ย
ครับ
มีสารบางชนิดที่ไม่ดีต่อสุขภาพหรือว่าไม่เป็นโทษต่อร่างกาย
ครับผม
นะคะซึ่งสำหรับ งานวิจัยของภาควิชาเนี่ยโดยเฉพาะ ซึ่งตัวเองรับผิดชอบเนี่ยก็จะศึกษา
ครับ
การ ดัดแปลงไขมันเมล็ดเงาะเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็รวมถึง การทดสอบความปลอดภัยด้วยในอนาคตนะคะ
ครับ และนั่นก็คือเป้าหมายของผลงานวิจัยที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับว่าอนาคตเราอาจจะได้
ค่ะ
รับประทานเรื่องของน้ำมันนะฮะที่เป็นสกัดมาจากเจ้าไขมันเงาะแบบนี้รวมไปถึงน้ำมันดีเซลที่ใช้วิ่งกันตามท้องถนนอาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ความหวังต่างๆต้องฝากไว้ที่อาจารย์ <laughs> ตอนนี้ขั้นตอนอยู่ในกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ตอนนี้ก็คือ เราสกัดไขมันออกมาได้นะก็คือโดยการใช้ตัวทำละลายนี่เราก็มีการ
ครับ
มีโครงการที่จะ พยายามนะคะใช้กระบวนการอื่นในการสกัดอย่างที่เราทราบว่าตัวทำละลายอาจจะเป็นสารเคมีนะผู้บริโภคอาจจะในแง่ของสุขภาพแล้วอาจจะมองว่ามัน
ครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็คืออาจจะมีสารระหว่างกระบวนการผลิตมีการแยกออกไปหมดหรือเปล่ามีตกค้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีคำถามกับผู้บริโภคได้ก็เลยมี
อ่าครับ อ่าครับผมฮะ
พยายาม ที่จะนำ เมล็ดเงาะเนี่ยค่ะ
ครับ
มาแยกไขมันออกโดยการใช้การบีบ
อืม
นะคะใช้การบีบ โดยใช้แรงดันแล้วก็
ครับ
ที่อุณหภูมิสูงนะคะเพื่อที่จะแยกไขมันออกมาเพื่อที่จะลดการใช้สารเคมีตรงนี้ซึ่งขั้นตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างของการศึกษาอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมฮะและนี่คือผลงานวิจัยนะครับที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้คุณผู้ชมฮะวันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวครับที่เราได้มีโอกาสมาดูวิธีการทำทุกขั้นทุกตอนนะฮะของการสกัดไขมันจากเมล็ดเงาะเหล่านี้นะฮะกับท่านดร.อุทัยกลิ่นเกษรด้วยขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้ ขายต่อได้เลยไหมอาจารย์
ตอนนี้ยังต้องศึกษาต่อค่ะ
นะฮะมันต้องขายได้จะแอบกลับบ้านก่อนหลอดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ <laughs>
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี่คือคุณสมบัตินะครับของการสกัดไขมันที่ได้จากเจ้าเมล็ดเงาะครับซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเมล็ดเงาะเพียงเล็กๆนะครับสามารถสร้างประโยชน์ได้อย่างมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตเป็นน้ำมันนะครับรวมไปถึงสบู่และก็เทียนไขสีขาวที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ด้วยแหละครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะหรืออยากติชมรายการก็สามารถเขียนจดหมายเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับและแน่นอนครับทีมงานของเราก็จะมีของที่ระลึกมอบคุณผู้ชมเช่นเดียวกันครับสัปดาห์หน้าอย่าลืมครับเรามีนัดกันแบบนี้เช่นเคยวันนี้เราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกโรยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูเหมือนเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันซ้ำ